สนับสนุนโดยฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อน เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter ฟอกฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ปุ๋ยตรากระต่ายละลายดีเหมาะกับพืชผักและไม้ผลทุกชนิด
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Top Talk Daily เรื่องเด่นประเด็นดังกับผมพบเอกพรพงษ์เมตตาประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน กลายเป็นเรื่องเลยนะครับที่วันนี้นายอานนท์นำพาได้มีการโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวว่านายกอาจจะลาออกก่อนวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ทำให้ทางโฆษกรัฐบาลต้องรีบออกมาตอบโต้เลยยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงนายกไม่ลาออกขณะที่คุณเอปารินาบอกว่าเตรียมจะไปแจ้งความเอาผิดฐานปลุกปั่นทำให้สังคมสับสนครับ นายอนุชาบุรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวปฏิเสธถึงกรณีนายอานนท์นำพาแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมราษฎรโพสต์ข้อความบอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีอาจจะลาออกก่อนวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน โดยยืนยันว่าภารกิจทุกอย่างของพลเอกประยุทธ์ยังคงดำเนินการตามปกติและนายกยังมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำหน้าที่เพื่อประชาชนอย่างเข้มแข็ง ขณะเดียวกันช่วงเย็นวันเดียวกันนี้นะครับนายกก็จะเข้าร่วมการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด รวมถึงภารกิจอื่นๆก็ยังคงดำเนินไปตามปกติ ยืนยันว่านายกไม่มีการพูดคุยถึงประเด็นอื่นๆแต่อย่างใด และขอให้ดูด้วยว่าข้อมูลต่างๆที่เผยแพร่ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียมีข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรอย่าเพิ่งตื่นตระหนกและขอให้มีการตรวจสอบข้อมูลด้วย ที่สำคัญต้องดูคนโพสต์ด้วยว่ามีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน ขณะที่นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวโมโน ยี่สิบเก้า ว่าประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะโพสต์อะไรได้อยู่แล้วถ้ามันไม่ใช่เรื่องที่ผิดกฎหมายส่วนรัฐบาลก็มีภารกิจที่ต้องบริหารประเทศหลายเรื่องก็ต้องตัดสินใจแล้วก็เดินหน้าต่อ มีมาตรการทางเศรษฐกิจที่จะต้องออกมาเพื่อดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ด้านนางสาวปรินาไกรคุปต์สสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐได้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับว่าแจ้งความเพื่อดำเนินคดีอาญากับนายอานนท์หรือว่าทนายอานนท์ในข้อหาพรบคอมที่สน.ทองหล่อพร้อมบอกอีกว่าพลเอกประยุทธ์แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนมาตลอดว่าจะไม่ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ดังนั้นการโพสต์ข้อความว่าพลเอกประยุทธ์อาจลาออกและมีการกำหนดช่วงเวลาที่อาจจะลาออกอย่างชัดเจนก็คือก่อนวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ถือเป็นการจงใจนำข้อมูลอันเป็นเท็จมาเผยแพร่ในระบบคอมพิวเตอร์ปลุกปั่นสร้างกระแสทำให้สังคมเกิดความสับสนเข้าใจผิดจากข้อความดังกล่าวเป็นอาญาแผ่นดิน ส่วนนายธนกรวังบุญคงชนะเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเห็นด้วยอย่างยิ่งที่พลเอกประยุทธ์ออกแถลงการบังคับใช้กฎหมายเด็ดขาดดูแลม็อบที่ฝ่าฝืนกฎหมายรุนแรงโดยเห็นว่าพฤติกรรมของแกนนำม็อบบางคนรับไม่ได้จริงๆอยากจะขอร้องน้องๆให้ทบทวนแนวทางการเคลื่อนไหวว่าถูกต้องหรือไม่เพราะการชุมนุมไม่ได้สันติแล้วและอยากให้น้องๆคิดถึงอนาคตให้มากครับ ขณะที่ตำรวจเองก็ได้เดินหน้าดำเนินคดีกับผู้ชุมนุมกลุ่มราษฎร สามสิบ คนทั้งที่ไปรวมตัวชุมนุมที่หน้ารัฐสภารวมถึงที่ไปชุมนุมหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับโดยบอกว่ามีหลักฐานยืนยันชี้ตัวได้ชัดเจน ขณะที่ในโลกออนไลน์มีการแชร์คลิปนาทีที่ชายชุดชมพูปริศนาทำท่าทางเหมือนยิงปืนไปทางฝั่งกลุ่มผู้ชุมนุมเสื้อเหลืองขณะที่เห็นภาพของกลุ่มผู้ชุมนุมราษฎรเหมือนตะโกนให้จับตัวชายคนนี้ไปดูภาพครับ ภาพนี้กำลังเป็นประเด็นถกเถียงกันในโลกออนไลน์เลยนะครับหลังจากที่มีการเผยแพร่ภาพชายคนหนึ่งสวมเสื้อกันฝนสีชมพูด้านมุมล่างขวาเนี่ยนะครับ คือชายคนนี้เนี่ยทำท่าทางเหมือนกับยิงปืนเข้าไปในกลุ่มคนเสื้อเหลืองในเหตุที่สองกลุ่มผู้ชุมนุมปะทะกันที่หน้ารัฐสภาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนทำให้มีผู้บาดเจ็บจากการโดนยิงหกราย โดยตั้งข้อสังเกตว่าบุคคลลึกลับนี้ทำท่าเหมือนกับยิงปืนเข้าใส่กลุ่มผู้ชุมนุมเสื้อเหลือง โดยมีหญิงที่ถือเป็ดด้านข้างพยายามเหมือนกับทำท่าตะโกนอะไรบางอย่างนะครับคล้ายกับว่าจะห้ามแล้วก็ชี้ให้คนอื่นเนี่ยตามมาจับตัวชายคนนี้เนี่ยนะครับที่วงวงสีแดงคนนี้ ขณะที่นายวีระสมความคิดเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชันได้ตั้งข้อสังเกตว่าไม่มีใครได้ยินเสียงปืนถ้าเกิดยิงในระยะใกล้ๆแบบนี้ทำไมไม่มีกลุ่มเสื้อเหลืองคนไหนที่ถูกกระสุนปืน ถ้าเกิดยิงปืนจริงเนี่ยปืนที่ยิงโดยมีกระสุนก็น่าจะเห็นว่ามันมีประกายไฟมีควันที่แลบออกจากปลายกระบอกหรือเปล่าและที่สำคัญคือถ้าเกิดดูในภาพแล้วก็คลิปวิดีโอไม่ปรากฏว่ามีกลุ่มเสื้อเหลืองคนไหนที่เกรงกลัวอาวุธปืนหรือว่าวิ่งหลบหนีจากการยิงปืนของชายชุดชมพูคนนี้นะครับ ก็เลยเชื่อว่านี่เป็นการสร้างสถานการณ์ ทางด้านพลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเผยว่าตอนนี้ทั้งสองคดีอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนเพื่อพิสูจน์ทราบระบุตัวบุคคลที่กระทำความผิดทั้งสองจุด เบื้องต้นสามารถระบุตัวบุคคลได้แล้วรวมมากกว่า สามสิบ คนแบ่งเป็นพื้นที่ในสน.บางโพจากการชุมนุมที่หน้ารัฐสภาสามารถพิสูจน์ทราบบุคคลได้แล้ว สิบสี่ คน ส่วนพื้นที่สน.ปทุมวันจากการชุมนุมกันที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติสามารถระบุตัวและพิสูจน์ทราบบุคคลได้แล้ว สิบเจ็ด คนในจำนวนนี้มีผู้ที่กระทำความผิดจากการก่อความรุนแรงทำลายทรัพย์สินของทางราชการและชุมนุมโดยไม่ได้รับอนุญาต คาดว่าในสัปดาห์หน้าพนักงานสอบสวนจะเริ่มดำเนินการออกหมายเรียกผู้ต้องหาทั้งหมดมารับทราบข้อกล่าวหาตามขั้นตอนได้ ส่วนประเด็นเรื่องการปะทะกันที่บริเวณหน้ารัฐสภาพลตำรวจตรีปิยะบอกว่าตอนนี้พนักงานสอบสวนได้เรียกตัวผู้ได้รับบาดเจ็บมาให้ปากคำแล้วสามคนโดยเป็นผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากกระสุนปืนที่แยกบางโพหนึ่งคนและแยกเกียรติกายอีกสองคนซึ่งมีทั้งผู้ชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎรและผู้ชุมนุมกลุ่มปกป้องสถาบัน ลักษณะการก่อเหตุน่าจะเป็นการจงใจก่อเหตุเพื่อหวังเอาชีวิตหรือว่าจะเป็นการปกป้องคุ้มกันกลุ่มหรือไม่อะไรอย่างไรนะครับตรงนี้เนี่ยยังไม่สามารถเจาะจงประเด็นแรงจูงใจต่างๆได้ อยู่ระหว่างการตรวจสอบแนววิถีกระสุนและพยานหลักฐานอื่นๆเพิ่มเติม ส่วนการจับกุมผู้ต้องหาจากกลุ่มปกป้องสถาบันที่พกพาอาวุธปืนเข้าไปร่วมการชุมนุมด้วยนั้นขณะนี้ได้เอาอาวุธปืนดังกล่าวไปตรวจสอบที่กองพิสูจน์หลักฐานเพื่อหาเอกลักษณ์เฉพาะของเกลียวกระบอกปืนและเข็มแทงชนวนแล้วจะได้นำไปเปรียบเทียบกับหัวกระสุนและบาดแผลของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทุกคนนะครับว่าถูกยิงออกมาจากปืนกระบอกเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ครับ ส่วนที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติระหว่างที่มีจิตอาสาและก็เยาวชนไปช่วยตำรวจเขาทำความสะอาดพื้นที่นะครับเอาทินเนอร์เอาน้ำมันสนไปพยายามลบคราบสีที่ติดฝังแน่นปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งที่ตะโกนขึ้นมาเสียงดังลั่นเลยนะครับว่าจะไม่ทนพร้อมกับจี้ให้ผอ.เขตปิดแยกราชประสงค์เพื่อทำความสะอาดแล้วก็ล้างสีที่กลุ่มผู้ชุมนุมราษฎรเอามาสาดไว้ครับ
ทนได้เหรอพี่ทนได้เหรอ พี่ยังไงต้องปิดถนนเพื่อทำให้วันนี้ให้เสร็จ บอกได้เลยผมจะฟ้องหนึ่งห้าเจ็ดถ้าข้าราชการไม่ทำ
นี่แหละครับชายคนนี้ครับคือระหว่างที่นางมาสวรรณปิ่นสุวรรณผู้อำนวยการสำนักงานเขตปทุมวันพร้อมทีมงานกลุ่มภาคีเครือข่ายประชาชนและกลุ่มสปปสเดินทางไปดูที่บริเวณแยกราชประสงค์เพื่อตรวจสอบความเสียหายจังหวะที่เดินดูอยู่นั้นนะครับมีชายคนหนึ่งในกลุ่มสปปส เห็นข้อความที่ไม่สมควรบนท้องถนนที่ทำให้เจ้าตัวเนี่ยรู้สึกโกรธมากก็เลยบอกกับผู้อำนวยการเขตปทุมวันว่าถ้าเกิดเจ้าหน้าที่ไม่ยอมดำเนินการปิดถนนให้ตนจะแจ้งประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดเจ้าหน้าที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ทันที ขณะที่ผู้อำนวยการเขตปทุมวันบอกว่าตลอดสามวันได้ส่งเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเขตกว่าร้อยคนมาทำความสะอาดตั้งแต่สี่แยกราชประสงค์ไปจนถึงแยกเฉลิมเผ่าทั้งสองฝั่งแต่ว่าการทำความสะอาดยังไม่เรียบร้อย ส่วนหน้าที่ของสำนักงานเขตนะครับก็จะดูแลพื้นที่สาธารณะเช่นทางเท้าป้ายจราจรป้ายรถประจำทางเบื้องต้นได้ใช้สีทาทับข้อความและนำปูนผสมน้ำเททับข้อความแล้วก็สีต่างๆไป ส่วนการซ่อมแซมป้ายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการให้เจ้าหน้าที่ทหารช่างมาดำเนินการลบลอกสีที่เสียหายออกและจะดำเนินการซ่อมแซมในเบื้องต้นให้ก่อน ส่วนการซ่อมแซมปรับปรุงเต็มรูปแบบอยู่ระหว่างการประเมินมูลค่าความเสียหาย ขณะที่วันพรุ่งนี้ครับกลุ่มนักเรียนเลวได้มีการนัดหมายชุมนุมที่แยกราชประสงค์ในช่วงบ่ายนอกจากนี้ Twitter ของนักเรียนเลวได้ทวีตภาพของนักเรียนสองคนก็คือพลอยเบญจมาภรณ์และมินและพลพัฒน์ขณะที่ร่วมกิจกรรมการชุมนุมที่แยกราชประสงค์เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา พร้อมข้อความว่าด่วนพลอยเบญจมาภรณ์นักเรียนชั้นม สี่ ถูกออกหมายเรียกคดีฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินเช่นเดียวกับมินและพลพัฒน์ที่ถูกออกหมายเรียกไปก่อนหน้านี้จากการที่ทั้งคู่ปราศัยในการชุมนุมที่แยกราชประสงค์เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมช่วงหลังสลายการชุมนุม โดยหมายเรียกที่ตำรวจส่งมาถึงน้องพลอยลงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ขณะที่พลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่าการชุมนุมของกลุ่มนักเรียนเลวพรุ่งนี้ตรวจสอบแล้วยังไม่พบว่ามีการแจ้งขอชุมนุมมาที่ตำรวจนะครับถ้าเกิดวันนี้ยังไม่แจ้งขอชุมนุมก็จะถือว่ามีความผิด ส่วนการเตรียมกำลังดูแลการชุมนุมวันพรุ่งนี้จะมีการประชุมเพื่อจัดเตรียมกำลังและวางแนวทางป้องกันครั้งในคืนนี้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆต่อไป เบื้องต้นในการควบคุมดูแลการชุมนุมครั้งนี้จะมีการเพิ่มกำลังของกองร้อยควบคุมฝูงชนที่เป็นตำรวจหญิงให้มากขึ้นเนื่องจากผู้ชุมนุมส่วนใหญ่ที่มาร่วมชุมนุมเป็นเด็กนักเรียนและก็เยาวชนจะได้ไม่เกิดความรุนแรงกับผู้ชุมนุม สำหรับกรณีที่สมาชิกกลุ่มนักเรียนเลวมีการโพสต์ภาพหมายเรียกไปรับทราบข้อกล่าวหาในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่สน.ลุมพินีนั้นยืนยันว่าไม่ได้เป็นการเรียกไปเพื่อแจ้งข้อกล่าวหาตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แต่เป็นการเรียกไปเพื่อแจ้งข้อกล่าวหาความผิดตามพรบการชุมนุมไม่ได้เกี่ยวข้องกับ หนึ่งหนึ่งสอง แต่อย่างใดนะครับ ตอนนี้ทั่วโลกเองก็มีการประท้วงกันดุเดือดทีเดียวโดยเฉพาะที่ยูกันดานะครับที่ประเทศยูกันดานี้ถึงขั้นที่ตำรวจกับทหารเขาสลายการชุมนุมโดยใช้กระสุนจริงเหตุการณ์นี้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตถึง สิบหก รายครับ นี่เป็นภาพของตำรวจและทหารประเทศยูกันดาที่จับปืนไรเฟิล เอ เค สี่สิบเจ็ด เข้าสลายการชุมนุมของกลุ่มผู้ประท้วงที่ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลปล่อยตัวนายบ๊อบบี้ไวน์ผู้ท้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของยูกันดาซึ่งถูกจับกุมตัวหลังจากที่เขานำมวลชนออกมาชุมนุมเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา โดยเหตุการณ์นี้ค่อนข้างชุลมุนนะครับอย่างที่เห็นคือกลุ่มผู้ประท้วงเนี่ยเผายางปิดถนนในเมืองกัมปาลาซึ่งเป็นเมืองหลวงของยูกันดารวมไปถึงพื้นที่ต่างๆของเมืองจนทำให้กลุ่มตำรวจและกองทัพทหารตัดสินใจใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงใช้แก๊สน้ำตาและใช้กระสุนจริงยิงใส่กลุ่มผู้ประท้วง ซึ่งเหตุการณ์นี้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบหก รายบาดเจ็บอีกจำนวนมาก ขณะเดียวกันก็มีคนที่ถูกจับกุมอีก สามร้อยห้าสิบ คน ด้านโฆษกหญิงของกองทัพยูกันดาบอกว่าเนื่องจากสถานการณ์การชุมนุมคล้ายคลึงกับการก่อสงครามตำรวจไม่สามารถจัดการได้ดังนั้นกองทัพของยูกันดาจึงมีความจำเป็นต้องเข้ามาควบคุมสถานการณ์ดังกล่าวครับ ช่วงหน้านะครับข่าวที่ร้อนแรงที่สุดในโลกออนไลน์วันนี้คงจะหนีไม่พ้นกรณีของเสี่ยเต้ย เก้าสิบ ล้านที่เสียชีวิตอย่างกระทันหันวันนี้ทีมข่าวของเราไปสัมภาษณ์อดีตภรรยาอย่างเจ๊อ๋อด้วยนะครับลำดับเหตุการณ์ก่อนที่เสี่ยเต้ยจะเสียชีวิตเป็นอย่างไรแล้วเจ๊อ๋อว่าอย่างไรบ้างพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาติดตามครับ
Elite Health คุ้มครองสูงสุด ยี่สิบถึงหนึ่งร้อย ล้านบาท อยากไปรักษาที่ไหน ก็ติ๊กครับ คุ้มครองการรักษามะเร็ง ติ๊กครับ เจอโรคไหน ก็ติ๊กครับ ไม่ต้องสำรองจ่าย คุ้ม ติ๊กเลยครับ Elite Health จากเมืองไทยประกันชีวิต
ไฮคิว วัน Plus Super Gold ใหม่ มี ทู เอฟ แอล และซินไบโอติกเอกสิทธิ์เฉพาะ พร้อม ดี เอช เอ รวมคุณค่าของสารอาหาร เพื่อการเติบโตที่สมวัยให้เขาก้าวข้ามอุปสรรค
อยู่บ้านเครียด ผิวหมอง เศร้าอะลองนี่ซิตราเพอร์ลี่ไวท์ด้วยสารสกัดไข่มุกเกาหลี และกลูตาเอ ให้ผิวดูออร่า happy พร้อมวิตามินสิบเท่า ช่วย boost เกราะปกป้องผิว ผิวดูออร่า healthy ผิวก็ happy ด้วยซิตราเพอร์ลี่ไวท์
มื้อนี้ต้องครบรส รสจัดจ้านจากเสียงหัวเราะ รสกลมกล่อมจากความใส่ใจ จะมื้อไหนที่ไหน รสชาติความสุขแบบนี้ก็ขาดไม่ได้ โค้กครบคนครบรสชาติ
กิจกรรมไหนก็มั่นใจว่าผมพริ้วหอมตลอดวัน พอหมดวัน ผมก็เหม็น ลองนี้ Sunsilk Natural Perfume Blossom ใหม่ พร้อมกลิ่นหอมจากสารสกัด rose water และ mixed berry ผมหอมนานตลอดวันจากธรรมชาติ
หัวเว่ย วาย เจ็ด เอ ชาร์จเร็ว ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ พร้อมแบตใหญ่จุใจ ห้าพัน มิลลิแอมป์ สี่กล้องภาพสวย สี่สิบแปด ล้านพิกเซล หัวเว่ย วาย เจ็ด เอ เริ่มต้น สองพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาท หก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมนี้
ถึงเล่นเลอะอยู่บ้าน คราบที่เปื้อนก็อาจมีแบคทีเรียที่มองไม่เห็น ด้วย Breeze Excel ช่วยขจัดคราบเฉียบขาด ชำระล้างแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ Breeze Excel ยิ่งซักยิ่งปกป้องจากแบคทีเรีย
อยากสนุกข้างนอก แต่กลัวผิวคล้ำเสีย ใหม่วาสลีน ยู วี Lightening Plus พร้อมสูตรใหม่กลูตาโกลให้ผิวคุณดูกระจ่างใสขึ้นหนึ่งระดับใน เจ็ด วัน สนุกเต็มที่ดูกระจ่างใสใน เจ็ด วัน
ถูกจริงประหยัดจริงที่บิ๊กซี ถูกจริงซื้อหนึ่งแถมฟรีอีกหนึ่งกับหลากหลายสินค้า ซื้อข้าวหอมมะลิแสนดี ฟรีมาม่าบิ๊กแพ็คซื้อคอมฟอร์ตน้ำยาซักผ้า ฟรีคอมฟอร์ตน้ำยาปรับผ้านุ่ม ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ ถูกจริงประหยัดจริงที่บิ๊กซี
Baby
เล่นกับพ่อก็ได้ความสนุก
เล่นกับแม่ก็ดีต่อใจ
เล่นยังไงก็ fun Let's play Baby love
Baby Love
เพราะสัมผัสของพ่อ
และแม่ต่างกันทำให้ลูกเรียนรู้ได้คนละแบบ Baby Love Play Pants Premium สูตรใหม่ นุ่มยิ่งขึ้น ขอบเอวยืดหยุ่น สองจุดห้า เท่า ซึมซับถึง สิบ ชั่วโมง แห้งสบาย เล่นท่าไหนก็ไม่ห่วงเลอะ Baby Love Play Pants Premium
สนับสนุนโดย หัวเว่ย MateBook สิบสี่ ให้คุณได้มากกว่า
Top Talk Daily เรื่องเด่นประเด็นดัง กลายเป็นหนึ่งในกระแสข่าวแรงในโลกออนไลน์วันนี้เลยก็ว่าได้นะครับเป็นกรณีของเสี่ยเต้ย เก้าสิบ ล้านที่เสียชีวิตกระทันหันหลังจากที่มีอาการขาบวมและถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลทางด้านคุณหมอบอกว่าเสี่ยเต้ยติดเชื้อในกระแสเลือดครับ หลังจากที่เรื่องราวนี้ถูกแชร์ออกไปนะครับผู้สื่อข่าวก็ได้เดินทางไปที่บ้านของเสี่ยเต้ยหรือว่านายสมภารสุรันกุลที่บ้านคำบอนตำบลหนองแสงอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีก็ไปเจอกับญาติที่ได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลและตั้งเต็นท์หน้าบ้านเพื่อรับแขกโดยต่างพูดคุยถึงการจากไปอย่างกระทันหันของเสี่ยเต้ย ด้านนายสนองสุรันกุลพี่ชายนะครับเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนเสี่ยเต้ยมีอาการขาบวมตอนแรกได้ทำการรักษาแบบตัวเองแบบพื้นบ้านไปนะครับแต่ว่าอาการไม่ดีขึ้นจึงนำตัวส่งโรงพยาบาลหนองแสงอาการก็ยังหนักอยู่ครับดูท่าไม่ดีทางญาติญาติก็เลยส่งต่อไปที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีและเสี่ยเต้ยเสียชีวิตในเวลาต่อมา แพทย์ลงความเห็นว่าติดเชื้อในกระแสเลือด โดยพี่ชายบอกอีกว่าก่อนเสียชีวิตเสี่ยเต้ยก็ไม่ได้พูดอะไรกันเลยส่วนเรื่องจะทำพินัยกรรมหรือไม่นั้นก็ได้สั่งเสียไว้ว่าถ้าเกิดเป็นอะไรไปให้ไปเปิดตู้เซฟดูแต่ก็ไม่ได้บอกรหัสเอาไว้ โดยศพจะตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านสวดพระอภิธรรมวันนี้จนถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนและจะทำการฌาปนกิจศพในวันพุธที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่วัดป่าเทพสถิตนิมิตมงคลจังหวัดอุดรธานี ผู้สื่อข่าวรายงานอีกว่าทางเพื่อนๆสนิทของเสี่ยเต้ยเนี่ยนะครับขอร้องสื่อมวลชนครับว่าไม่อยากให้เอารูปถ่ายที่เป็นรูปคู่ของเสี่ยเต้ยกับเจ๊อ๋อลงไปเผยแพร่เพราะว่าเรื่องที่ผ่านมาแล้วเนี่ยก็ขอให้มันสิ้นสุดกันไปที่ผ่านมาเต้ยจากที่เป็นคนร่าเริงสนุกสนานหลังจากที่เกิดเรื่องหย่าร้างกันเนี่ยก็กลายเป็นคนซึมเศร้ารู้สึกสงสารเพื่อนมากก็เลยไม่อยากให้เอาภาพคู่ของทั้งสองคนมานำเสนอข่าวเพื่อที่เต้ยจะได้ไปสู่สุคติ ขณะที่ทีมข่าวโมโน ยี่สิบเก้า ได้โทรศัพท์ไปพูดคุยกับนางวรรณลีปัญญาใสหรือว่าเจ๊อ๋ออดีตภรรยาของเสี่ยเต้ยนะครับเจ๊อ๋อบอกว่าตนเพิ่งจะทราบเรื่องจากแม่บ้านเหมือนกันก็เอาเรื่องนี้มาบอกเมื่อสักครู่เพราะเพิ่งว่าเดินทางกลับมาจากต่างจังหวัดพอดีนะครับสำหรับเจ๊อ๋อไม่ทราบสาเหตุและอาการป่วยของเสี่ยเต้ยก่อนหน้านี้เลยเพราะว่าหลังจากที่ตนหย่าขาดกับเสี่ยเต้ยไปแล้วก็ไม่ได้ติดตามชีวิตของเสี่ยเต้ยอีก และได้ทำการบล็อกช่องทางการติดต่อทุกช่องทางทั้งของเสี่ยเต้ยและก็ญาติพี่น้องของเสี่ยเต้ยตนไม่เคยไปบ้านของเสี่ยเต้ยอีกเลย เจ๊อ๋อบอกอีกว่าหลังจากที่ทราบเรื่องนะครับตนก็ไม่ได้รู้สึกอะไรและไม่มีอะไรจะพูดเพราะได้หย่ากันไปแล้วอะไรที่จบก็คือจบและตอนนี้เนี่ยตนก็มีแฟนใหม่แล้วตนเป็นห่วงความรู้สึกของลูกและแฟนใหม่มากกว่า ยืนยันว่าตนจะไม่ไปร่วมงานศพของเสี่ยเต้ยแต่จะส่งตัวแทนซึ่งเป็นลูกสาวสองคนและเพื่อนอีกประมาณ หกเจ็ด คนไปวางพวงหรีดในวันพรุ่งนี้เพื่อเป็นการขออโหสิกรรมครั้งสุดท้ายครับ
อะไรที่พี่ทิ้งไปแล้ว พี่จะไม่อาลัยอาวรณ์ พี่จะไม่ กลับไป return หรือว่ากลับไปเริ่มต้นใหม่กับของเก่าๆ ตอนนี้หน้าที่พี่ก็คือดูแลลูก แล้วก็ตั้งใจหาผัวใหม่ที่ดี
สำหรับเสี่ยเต้ยนะครับเคยถูกรางวัลที่หนึ่งกับนางวรรณลีปัญญาใสหรือว่าเจ๊อ๋อเนี่ยแหละครับอายุ สี่สิบแปด ปีจนที่หลายคนเรียกกันว่าเจ๊อ๋อ เก้าสิบ ล้านเป็นอดีตภรรยาไปแล้วนะครับถูกงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีหกหนึ่งหมายเลขหนึ่งสี่เก้าแปดสี่ศูนย์จำนวนสิบห้าใบแล้วก็ถูกเลขท้ายสองตัวอีกสี่สิบใบรวมเป็นเงินรางวัลถึงเก้าสิบล้านบาท โดยชีวิตครอบครัวเสี่ยเต้ยกลายเป็นข่าวดังในโลกโซเชียลหลังจากผ่านไปแค่สองปีเตียงหัก ทางเจ๊อ๋อก็ออกมาเปิดใจหย่ากับสามีเสี่ยเต้ยนะครับแล้วก็จ้างหย่าถึงห้าสิบล้านบาทด้านเสี่ยเต้ยก็ออกมาโต้เจ๊อ๋อผ่านทาง เฟซบุ๊ก ทั้งน้ำตามีการแฉพฤติกรรมของเจ๊อ๋อในอีกมุมหนึ่งครับ จากเรื่องของคนมีเงินมาดูเรื่องของคนไม่มีเงินกันบ้างช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะครับหลายคนเครียดเช่นเดียวกับคุณแม่ท่านนี้ที่เครียดถึงขั้นไปปีนเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์ลูกๆก็เห็นเหตุการณ์ครับตะโกนบอกแม่เลยว่าแม่อย่าทำอย่างนี้แม่ลงมาแม่ลงมาขอร้องว่าอย่าคิดสั้นไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
แม่ลงมา อากาศรออยู่ ลงมาเถอะ
ทำไมแม่คิดแบบนี้อะ แม่ลงมาเถอะแม่ แม่รักผมไหมเนี่ย แม่อย่าทำแบบนี้เลย
เนี่ยครับสลับกันตะโกนบอกแบบนี้ให้ลงมาลงมาอย่าทำแบบนี้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับตำรวจได้รับแจ้งว่ามีหญิงคนหนึ่งปีนขึ้นไปบนเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์ก็เลยรีบไปตรวจสอบพร้อมกับประสานมูลนิธิและก็เทศบาลให้เอารถกระเช้าและอุปกรณ์ช่วยเหลือมาเตรียมไว้ด้วย พอไปถึงที่เกิดเหตุนะครับก็เห็นว่าเป็นเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์ของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งความสูงเนี่ยประมาณสี่สิบเมตรนะครับแล้วช่วงกลางเสาอย่างที่เห็นครับวงสีแดงๆนั่นคือเป็นหญิงคนดังกล่าวนะครับที่เป็นคุณแม่กำลังนั่งร้องไห้สะอึกสะอื้นเจ้าหน้าที่ก็เลยไปตามลูกๆแล้วก็ญาติๆมาช่วยกันพูดเกลี้ยกล่อมไม่ให้คุณแม่เนี่ยกระโดดลงมา ส่วนทีมกู้ภัยก็ปีนขึ้นไปไปพูดคุยเอาน้ำดื่มไปให้พูดจาเกลี้ยกล่อมเป็นระยะระยะให้คุณแม่ใจเย็นลงใช้เวลานานกว่าสามชั่วโมงนะครับสุดท้ายก็สำเร็จหญิงคนนี้มีอาการที่ผ่อนคลายลงแล้วก็ยอมลงมาจากเสาแต่ด้วยความที่อยู่บนเสาเป็นเวลานานครับและตอนนั้นอากาศร้อนด้วยอย่างที่เห็นเลยแดดเปรี้ยงเจ้าหน้าที่ก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวจะลงมาไม่ไหวก็เลยให้ลูกชายเนี่ยขึ้นกระเช้าไปรับแม่ลงมาท่ามกลางการลุ้นระทึกพร้อมกับเสียงปรบมือของคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ พอคุณแม่ท่านนี้ลงมาได้บรรดาลูกๆแล้วก็ญาติๆเนี่ยต่างก็ร้องไห้โผเข้ากอดกัน สอบถามนายสากลม่วงเพชรกำนันตำบลโคกสะอาดก็เล่าให้ฟังว่าหญิงคนนี้เนี่ยเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ผ่านมาเลี้ยงลูกสองคนมาเพียงลำพัง สาเหตุคาดว่าน่าจะเกิดจากความเครียดประกอบกับเรื่องค่าใช้จ่ายในครัวเรือนก็เลยก่อเหตุดังกล่าวครับ ไปที่ระยองนะครับเกิดเหตุคล้ายๆกันเลยครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ยเป็นชายคนหนึ่งที่ไปบวชแล้วก็เพิ่งสึกออกมาจะไปของง้อภรรยาขอไปคืนดีแต่ว่าไม่สำเร็จสุดท้ายก็เลยไปขึ้นสะพานลอยจะกระโดดลงมาเหมือนกันนะครับแต่ว่าเหตุการณ์นี้โชคดีที่มีพลเมืองดีช่วยคว้าตัวไว้ทันครับ
ลงมาก่อนครับ ให้ผมขึ้นไปคนเดียวได้ไหมนะไปตัวเปล่าเลยไม่มีอะไร แต่ลุงมีปัญหาครับพี่ไม่รู้จักลุงก็ยังเป็นห่วงลุงเลยหลายคน
นี่แหละครับตำรวจก็พยายามพูดผ่านโทรโข่งบอกให้ลงมาลงมาถ้าเกิดไม่ลงเนี่ยเดี๋ยวขึ้นไปนะแต่ว่าชายคนนี้ก็ไม่ยอมนะครับโบกไม้โบกมือไม่ให้ขึ้น
ลงมาก่อนครับ ให้ผมขึ้นไปคนเดียวได้ไหม นะ ไปตัวเปล่าเลยไม่เป็นไร
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณสะพานลอยหน้าโรงพยาบาลแกงอำเภอแกลงจังหวัดระยองตำรวจได้รับแจ้งว่ามีชายคนหนึ่งกำลังจะกระโดดสะพานลอยฆ่าตัวตายพอไปถึงนะครับก็พบกับชายที่ตัดผมสั้นเกรียนกำลังนั่งอยู่บนราวสะพานลอยเลยครับหน้าหวาดเสียวมากคือท่าทางเนี่ยเหมือนเตรียมตัวจะกระโดดอยู่ได้ตลอดเวลาตำรวจที่ไปถึงก็รีบกันคนออกจากพื้นที่แล้วก็ให้กู้ภัยกางเบาะรองไว้ป้องกันเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันที่อาจจะเกิดขึ้นได้ พร้อมทั้งพยายามพูดคุยให้ชายคนนี้ลงมานะครับเจรจากันแบบนี้นานกว่าหนึ่งชั่วโมงก็ไม่สำเร็จนะครับกระทั่งมีพนักงานบริษัทสองคนแอบไปด้านหลังของคุณลุงแล้วก็ฉวยจังหวะที่คุณลุงเผลอเนี่ยไปคว้าตัวชายคนนี้ไว้ได้ก่อนที่เขาจะกระโดดลงมาเจ้าหน้าที่จึงช่วยกันพยุงชายคนนี้ลงมาที่พื้นอย่างปลอดภัยท่ามกลางความโล่งใจของชาวบ้านที่มาลุ้นเอาใจช่วยกัน พอไปสอบถามพลเมืองดีทั้งสองคนที่เข้าไปช่วยนะครับทราบชื่อก็คือนายประวิทย์สุวรรณโชติและนางสาวระพีพันธ์พันหน้าก็เล่าให้ฟังครับสองคนนี้เนี่ยนะครับเล่าให้ฟังว่าเห็นตำรวจเนี่ยพยายามเกลี้ยกล่อมอยู่นานก็เลยแอบขึ้นไปรอจังหวะที่คุณลุงเนี่ยเผลอก็เลยวิ่งเข้าไปชาร์จคว้าตัวไว้ได้บอกว่ารู้สึกดีใจมากครับที่ช่วยชีวิตคุณลุงเอาไว้ได้ ขณะที่ในเวลาต่อมาปรากฏว่ามีหญิงคนหนึ่งนะครับเดินทางไปในที่เกิดเหตุแล้วก็เดินเข้าไปกอดชายคนนี้ไว้พร้อมกับบอกว่าชายคนนี้แหละเป็นอดีตสามีของเธอเองแต่ตอนนี้เนี่ยแยกกันอยู่แยกกันมาตั้งนานแล้วก่อนหน้านี้ชายคนนี้เพิ่งไปบวชแล้วก็สึกออกมาจะมาขอคืนดีแต่ว่าเธอเนี่ยไม่อยากคืนดีด้วยนี่จึงอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการเครียดแล้วก็มาก่อเหตุจะกระโดดสะพานหวังฆ่าตัวตายแบบนี้ครับ มาดูกรณีนี้กันบ้างครับจากกรณีเมื่อวานนี้ที่มีหนุ่มคลั่งอาละวาดนะครับไปงัดตู้กู้ภัยเป็นรถตู้กู้ภัยของเขาแล้วก็ไปรื้อข้าวของเขาเสียหายกันไปหมด ก็เรียกว่าวุ่นวายกันทีเดียวนะครับล่าสุดวันนี้เนี่ยมารดาของหนุ่มคนนี้คุณแม่นะครับไปขอโทษผู้เสียหายแล้วก็ชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดให้แล้วครับ นางโบอายุห้าสิบสองปีมารดาของผู้ก่อเหตุพร้อมกับญาตินะครับเดินทางไปเข้าเยี่ยมนายพิชิตผู้ก่อเหตุแต่ก็บอกว่ายังติดใจอยู่นะเรื่องที่ลูกชายของตนเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บ จากการเข้าไปเยี่ยมพบว่าคิ้วซ้ายแตกมีอาการมึนศีรษะแล้วก็ปวดตาโดยยังไม่รู้นะครับว่าใครเป็นคนทำอยากให้ทางตำรวจเนี่ยแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องไปหาหลักฐานที่สถานบันเทิงมายืนยันเพื่อที่จะเอาผิดแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย ส่วนความเสียหายที่ลูกชายก่อขึ้นทางแม่เนี่ยบอกว่ายินดีชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมด แต่เรื่องรถพยาบาลที่บอกว่ามีความเสียหายเป็นจำนวนมากก็อยากจะพูดคุยกับเจ้าของรถขอตรวจสอบหน่อยว่าเสียหายจริงหรือไม่ เรื่องความคืบหน้าทางคดีวันนี้ก็ได้ให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสน.บางเขนไปแล้ว ทีนี้ทางด้านนายเอกรัฐบุญจันทร์นะครับคนขับรถที่เป็นรถตู้กู้ชีพอายุสามสิบหกปียืนยันว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้จักกับผู้ก่อเหตุไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนเมื่อคืนเนี่ยไปดูคอนเสิร์ตตามปกติไม่ได้ดื่มสุราด้วยนะครับไม่คิดว่าผู้ก่อเหตุจะมาทำลายทรัพย์สินมูลค่าความเสียหายประมาณ เจ็ดหมื่น บาทแบบนี้อุปกรณ์ที่เสียหายคุณผู้ชมลองฟังดูฮะมีทั้งเครื่องปั๊มหัวใจเครื่องดูดเสมหะอุปกรณ์ช่วยหายใจแผงประตูรวมถึงกระจกตู้พยาบาลด้วย คือเจ้าของเขาบอกอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยเอาไว้ช่วยชีวิตคนแต่ตอนนี้เสียหายก็ใช้งานไม่ได้นะครับ ปิดท้ายการช่วงนี้หยุดยาวใครที่จะไปเที่ยวต้องระมัดระวังกันหน่อยนะครับโดยเฉพาะใครที่ขึ้นเขาเป็นอุทาหรณ์เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่มีนักท่องเที่ยวที่ขับรถตกเขาครับแล้วพบว่าเป็นนายกเล็กเมืองปทุมธานีเสียชีวิตทั้งหมดห้าราย เกิดเหตุรถกระบะนักท่องเที่ยวตกเขาดอยอินทนนท์ทำให้มีผู้เสียชีวิตห้ารายนะครับเบื้องต้นทราบว่าผู้เสียชีวิตคือนายสมพงษ์ศรีอนันต์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหลักหกอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีพร้อมกับภรรยาและผู้ติดตามอีกสามคนที่เดินทางกลับจากการท่องเที่ยวบนดอยอินทนนท์ ส่วนสาเหตุคาดว่าคนขับรถไม่ชินทางประกอบกับจุดนี้เป็นทางขึ้นเขามันลาดชันครับทำให้รถเกิดเสียหลักแล้วก็ประสบอุบัติเหตุ ทางเจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมทั้งแจ้งเตือนประชาชนคนที่เดินทางนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีการสัญจรของคนเป็นจำนวนมาก ขณะที่พิษณุโลกเองก็เกิดเหตุรถบัสโดยสารติดสะพานประตูชัยนานสี่ชั่วโมงครับหลังจากที่หลงเข้าเมืองไปเพราะว่าเชื่อ จี พี เอส คือพนักงานขับรถเจ้าหน้าที่รวมถึงผู้โดยสารช่วยกันพยายามจะเอารถบัสออกมาจากประตูชัยแต่ว่าไม่สำเร็จนะครับสุดท้ายเนี่ยต้องโทรขอความช่วยเหลือจากตำรวจพิษณุโลกก็ได้รถเป็นรถยกของเอกชนมาใช้สายสลิงดึงท้ายรถย้อนกลับขึ้นไปบนสะพานได้สำเร็จใช้เวลารวมๆกันเนี่ยสี่ชั่วโมงนะครับ ในอดีตเนี่ยจุดนี้เคยเกิดเหตุแบบนี้มาแล้วหลายครั้งทางการเองทางหน่วยงานก็มีการติดป้ายแล้วแต่ว่าก็ยังเกิดเหตุอยู่เรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับว่าไปเที่ยวเชื่อ จี พี เอส มากเกินไปก็ไม่ได้นะครับยังไงเที่ยวกันให้สนุกนะครับสำหรับวันหยุดยาวนี้ทั้งหมดนี้คือ Top Talk Daily เรื่องเด่นประเด็นดังกลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์หน้าผมแบงค์พบเอกพร้อมทีมข่าวและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ